วันนี้แพทจะมาทำทับทิมกรอบ หั่นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว หั่นแห้ว นี่เตรียมแห้วไว้ แห้วก็ใช้แพทใช้เป็นแห้วกระป๋องแบบเนี้ย เทเอาน้ำออกนะ แล้วก็พยายามทำให้แห้งที่สุดเท่าที่จะแห้งได้ ไม่ให้มีน้ำติดเลยเนี่ย ใส่ตะแกรงไว้แล้วให้น้ำมันหยด นี่น้ำยังหยดอยู่เลย แล้วก็เวลาหั่นก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ยรอง เอาให้แห้ง แห้งมากๆ
Napkin.
เออ
Paper towel.
เออ นั่นแหละ paper towel เนี่ย วางไว้ ซับน้ำให้มันแห้งๆ มันจะได้ติดสีดี เราก็จะหั่นแห้วกันเป็น ลูกหนึ่งหั่นได้หั่นเก้าชิ้น หั่นเนี้ยสาม แล้วก็สาม ประมาณนี้แหละ แพทหั่นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะไปแช่สี แช่สีแดงสีอะไรก็ได้ เขียวก็ได้แล้วแต่ แช่สีทิ้งไว้หนึ่งคืนนะ แล้วค่อย แล้วค่อยเอามาต้ม ถ้าแช่ไว้ เคยแช่ไว้แป๊บเดียวแล้วเอามาต้มมาสีมันหลุดอะ แพทก็เลยแช่ข้ามคืนเลย หนึ่งคืนเลย หั่นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแพทหั่นให้เสร็จก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป หั่นแห้วเสร็จแล้วเราก็จะเทใส่กระมัง ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะเคล้าสี คลุกสี โอ้ สามกระป๋องก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เยอะไปไหน จะเยอะไปไหน มันร่วง เราก็จะใส่สี แพทจะใช้สีแดง แดงนะ คลุก หยดไป สองสามหยด สามสี่หยด ห้าหยดแล้วแต่เรา ก็คลุก ประมาณนี้ ไปเรื่อยๆ จนกว่า เราเห็นว่าสีมันโอเค มันสวยแล้วเราก็ ต้องคลุก สีมันอ่อนอยู่ก็คลุกไป อันนี้มันยังอ่อนอยู่ แพทก็จะใส่ไปอีก นี่ สีเริ่มขึ้นแล้ว แล้วจะแล้วก็แรปไว้นะ แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้เราค่อยมาต้มกัน ทำงี้ไว้ก่อน สีมันจะได้ติด ไม่งั้นมันร่อนออกหมดเลยอะ มัน สีมัน ไม่เข้าเนื้อ เวลาไปต้มแล้วสีมันหลุดอะ เคล้าให้มันเข้าๆกัน ประมาณนี้นะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปแรปกัน แล้วก็จะ แรปไว้ แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็น แช่ไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้ค่อยต้ม และนี่ก็เป็นแห้วที่เราหมักข้ามคืนไว้ หมักสี ต่อไปนี้เราก็จะมาชุบแป้ง เอามายายใส่อย่างนี้นะ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไป โอ้โอ้โอ้หกหก หน้าหกตกหาย ใส่แป้งมัน ใส่ไปเยอะเลยแป้งมันอะ เพราะว่าเราจะต้องคลุกจนกว่า มันจะไม่ติดกันอะ คือคลุกหนาๆนะ หนาๆหน่อย เวลาชุบแล้วมันจะได้ไม่หลุด ถ้ามันยังติดกันอยู่แสดงว่ามันยังใช้ไม่ได้ ใส่แป้งสักสองสามรอบ ใส่แป้งสักสองสามรอบ เออเดี๋ยวแพ็ค แป้งก่อน แป้งมันเรานี่แหละ ธรรมดาเรานี่แหละ ใส่ไปจนกว่ามันจะแห้ง แล้วเราก็ไปร่อนเอาออก ร่อนแป้งออก นี่เพิ่งตื่นเช้า นี่ตีห้าครึ่งนะนี่ เมื่อคืนทำขนมถึงตีสองอ่ะ เพิ่งจะไปนอน นอนไปกี่ชั่วโมง สองสามชั่วโมง ตีห้าก็ตื่น ทำลอดช่อง ลอดช่องไทย แพทเคยลง วิธีทำลอดช่องไปแล้วนะ แต่ ทับทิมกรอบนี่ยังไม่เคย ลง เนี่ยทำ แต่ลอดช่องไทยแพทปรับเปลี่ยนสูตรหน่อยนึง ปรับเปลี่ยนแป้ง ว่าแป้งสูตรเดิมแพทว่ามัน มัน มันนิ่มไปนิดนึง มันทำให้ขนมไม่จับตัว สูตรใหม่นี่ ปรับแป้งขึ้นมาหน่อย สูตรเก่ามันยังไม่ มันยังไม่ ตัวแป้งมันหยอดออกมาแล้วมัน มันนิ่มไปนิดนึงอ่ะ มา เดี๋ยววันหลังจะลงสูตรใหม่ให้ เมื่อคืนทำตอนดึก เมื่อคืนทำตอนตีเที่ยงคืนอ่ะ ไม่ใช่เที่ยงคืนดิ ห้าทุ่มครึ่ง เสร็จเอาตีสองกว่าๆ แล้วก็คลุกไปอย่างนี้แหละ เดี๋ยววันนี้คงจะนอนทั้งวันน่ะ ทำขนม เดี๋ยวเขามารับขนม เดี๋ยวเพื่อนพี่ เพื่อนพี่สาวมารับขนมแล้วก็ว่าจะนอนนะ เพื่อนบอกให้ตัดขนม หม้อแกงให้ดูหน่อย ถาดใหญ่ตัดไม่ได้นะ ถาดได้ เดี๋ยวจะตัดถาดเล็กให้ดู เดี๋ยวคลิปต่อไป ถาดใหญ่ต้องให้เขาไปวัด ตัดไม่ได้นะจ๊ะ แต่ถาดเล็กๆอะ ตัด ตัดได้ เดี๋ยวตัดให้ดู ค้าวไปจนกว่ามันจะแห้งอะ เดี๋ยวเราก็จะมาร่อนแป้งออก ดูว่ามันไม่ติดกันนะนะ มันไม่ติดกันนะ เราก็จะมาร่อนแป้งออก ยังไม่มีใครตื่นหรอก บ้านแพท เจี๊ยบก็ยังนอน เคเว่นก็นอน เคเว่นเดี๋ยวนี้นอนตื่นสาย เมื่อก่อนนอนตื่นเช้า เดี๋ยวนี้ชักโตเป็นหนุ่มแล้วจะนอนตื่นสาย เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มใส่น้ำเดือดจัดๆ แล้วเราก็ลงมาน็อกในน้ำเย็นจัดเช่นเดียวกัน น้ำต้องเย็นจัดจริงๆนะ ถ้าเย็นน้ำเย็นไม่จัดนี่ร่อนออกหมดเลยนะ ขอบอก ต้องเย็นเย็นมากๆ เย็นแบบว่า เย็นเวอร์อะ เอาแบบนั้นเลยนะ ไม่ใช่เย็นธรรมดานะ ถ้าเย็นธรรมดานี่ร่อนนะ แป้งกับตัวขนมนี่ร่อนออกนะ ต้องเย็นเวอร์ๆนะ <laughs> เย็นแบบติดลบเลยไหม อารมณ์นั้นเลย เย็นแบบเอามือ แช่ลงไปนี่มือเป็นตะคริวเลยอะ อารมณ์นั้นอะ อารมณ์นั้นนะเพื่อนๆ น้ำต้องเย็นจัดจริงๆ ทำทับทิมกรอบเนี่ย ขนมตัวแป้งมันกับตัวขนมถึงจะติดกัน มันถึงจะไม่ร่อนออก แพทเคยทำแล้วน้ำมาเย็นจัดนะ ร่อนออกเป็นแป้งอยู่ส่วน แห้วอยู่ส่วน เดี๋ยวแป้งมันจะหนาไป เอาประมาณนี้ก็ได้ เอาประมาณที่ว่ามันไม่เห็น ใส่แค่หน่อย ทับทิมกรอบนี่ทำง่ายนะ ทำไม่ยาก แต่ต้องมีเทคนิคนิดหน่อย ถ้าเราไปร่อนออกแล้ว ก็โอละ แป้งนี่ไม่ต้องขี้เหนียว ทำทับทิมกรอบนี่แป้งนี่ไม่ต้องขี้เหนียวนะ ใส่ไปเยอะๆ เดี๋ยวเราก็ต้องไปร่อนแป้งทิ้ง แป้งนี่ทิ้งอยู่แล้ว ดู เอาให้สวยงาม แพทว่าสวยแล้วแหละ สวยเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งออกกัน อ่า ล่อไปเจ็ดนาทีเลย แค่ลวกไอ้นี่ <laughs> คลิปทำขนมนี่มันจะยาว เดี๋ยว เสร็จแล้วเรามาร่อนแป้งออกกัน แล้วต้องใส่ถุงมืออีกไหมล่ะ ทำขนมนี่มันเปลืองถุงมือนะ บอกให้ อ่ะ อันนี้มือพลาสติกแล้วกัน ร่อนแป้งออก ร่อนให้มันเหลือแต่ ตัวขนมอะนะ ร่อนให้มันเหลือแต่ตัวขนม เราก็จะได้ ขนม เสร็จแล้วก็แยกมาใส่นี่ไว้ เศษๆเราก็ไม่ต้องเอาหรอกนะ เอาเฉพาะตัวขนม มันจะมีเศษเศษ เศษเล็กเศษน้อย เศษเล็กเศษน้อยก็ทิ้งไป ทำประมาณนี้แหละ แพทต้มไปกระทะหนึ่งแล้ว ลืมถ่าย อันนี้เรามาต้มกันใหม่ ต้มอีกให้ดู อย่ามาต้มให้ดู น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้แหละ เตาไฟฟ้านี่มันไม่ดีเลยนะ ต้องเป็นเตาแก๊ส ทำขนม ทำกับข้าวไทยเนี่ยนะ เตาไฟฟ้าเหมาะสำหรับอาหารฝรั่ง ทำไม่ได้ดีทั้งอย่าง ใส่ลงไป เดี๋ยวเราก็จะรอให้มันลอยขึ้นมา นี้เราก็จะ คนสักเล็กน้อย เพื่อไม่ให้มันติดกัน เพราะลงไปใหม่ๆมันจะติดกัน รอมันลอย ต้มจนแป้งใสอ่ะ จนแป้งสุกอ่ะ ที่มันลอยขึ้นมาแป้งมันก็ยังไม่สุกดีนะ แต่ก็อย่าต้มนานนะ เดี๋ยวมันจะร่อนออก เดี๋ยวเรารอแป้งสุกกัน ขนมเราก็ลอย ขึ้นแล้ว ได้ที่แล้วเราก็ตักช้อนออก ช้อนมาใส่ น้ำเย็นจัด ใส่น้ำเย็นจัด แล้วก็ต้มต่อ น้ำต้องเย็นจัดนะจ๊ะ เย็นจัดจริงๆแหละ ถ้าเย็นไม่จัดเนี่ยมันร่อน ต้มนานก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็จะร่อนออก เหมือนจะทำง่ายนะ ทับทิมกรอบเนี่ย เหมือนจะทำง่ายแต่ก็ไม่ง่าย ยากตอนมันต้มนี่แหละ ต้มนานก็จะแป้งก็จะร่อนออก ต้มไม่นานแป้งข้างในก็ไม่สุก ต้มต่อไป ต้มต่อไปจนเสร็จ ต้มเสร็จแล้วเราก็จะได้ทับทิมกรอบที่อยู่ในน้ำแข็งแบบนี้ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้แบบนี้ก่อนแล้วเราเดี๋ยวจะไปทำน้ำกะทิกัน เรามาเตรียมน้ำกะทิกัน น้ำกะทิเราก็ต้องตั้งไฟนะ ใส่กะทิลงไป เราต้องตั้งไฟเพราะว่ามันจะได้ไม่เสีย แพทจะใช้กะทิสักสองกระป๋อง นมสองกระป๋อง ที่จริงถ้าเราทำกินเองที่บ้านน่ะ เราก็ใช้ ใช้นมสดที่ลูกเรากินนี่ก็ได้ นมเป็นขวด ไม่ต้องใช้นมกระป๋อง แต่ทีนี้แพททำให้พี่เขาไปวัดไง พี่เขาสั่งไปวัด ก็เลยต้องใช้นมที่มันเป็นกระป๋อง เพราะว่ากลัวมันจะเสีย ถ้าเราใช้นมธรรมดา ถ้าเราทำแล้วกินเลยอยู่บ้านเราไม่เป็นไรหรอก ทำแล้วเราก็แช่ตู้เย็นใช่ไหม อันนี้มันทำแล้วมันต้องออกไปข้างนอกไง แพทก็เลยต้องใช้นมกระป๋อง ใส่กะทิ แล้วแพทจะใช้นมคาร์เนชั่น เดี๋ยวขอช้อนคนหน่อย ช้อนคันนี้ใหญ่คน จะใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อยนะ เพื่อให้กะทิมันมันแล้วเราก็จะใส่น้ำสักนิดหน่อย ครึ่งกระป๋อง ใส่น้ำครึ่งกระป๋อง กะทิสองกระป๋องน้ำครึ่งกระป๋อง แต่ก็แล้วแต่อัตราส่วนไม่ได้หรอก เพราะว่าที่เราทำทับทิม ทำน้อยทำมาก อันนี้แพททำเยอะ แพทจะใช้น้ำกะทิเยอะ บางทีอาจจะต้องเติมน้ำกะทิอีกถ้าไม่พอ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน ใส่นมเดี๋ยวรอให้กะทิมันอุ่นๆซะหน่อยแล้วเราค่อยใส่นม เปิดรอก่อนสองกระป๋องก็น่าจะพอนะ แพทว่า ขอสามดีกว่า สองกระป๋องน้อยไป น้อยไป น้อยไป อีกกระป๋องหนึ่ง เพราะว่าแพททำทับทิมเยอะอยู่ ถ้าทำแค่นั้น กลัวน้ำกะทิจะไม่พอ ใส่ไป สามมากำลังดี กะทิยี่ห้อแม่พลอยเนี่ยแพง แต่มันอร่อย มันแพงกว่าคนอื่น แพงกว่ายี่ห้ออื่นนะ สังเกตได้ ยี่ห้ออื่นแค่เก้าสิบเก้าเซนต์ หรือว่าบาทหน่อยๆ ยี่ห้อนี้สองเหรียญกว่าเลยเนี่ย โอเค สามกระป๋องก็น่าจะโอหรอก นี้เราจะทำให้กะทิมันอุ่นๆ ไม่ถึงกับร้อน แค่อุ่นๆ ไม่ให้ ตั้งไฟเพื่อไม่ให้กะทิมันเสีย เดี๋ยวรอกะทิแพทอุ่นก่อน ให้มันอุ่นๆนิดๆนะ กะทิแพทได้ที่แล้วแพทก็จะใส่นมลงไป คาร์เนชั่น อ่ะ กล้องอยู่ไหน นี่ คาร์เนชั่น หากล้องไม่เจอ ใส่ไปหนึ่งกระป๋อง ใส่ไปสองกระป๋อง กะทิสองกระป๋อง นมคาร์เนชั่นสักสองกระป๋อง กะทิสามกระป๋อง นมคาร์เนชั่นสองกระป๋องก็น่าจะโอ เดี๋ยวชิมก่อน ถ้ามันยังไม่อร่อยจะเติมอีกกระป๋อง ต้องใช้วิธีชิม ถึงจะรู้ ชิมก่อน ต้องใส่อีกกระป๋องหนึ่ง ต้องใส่ นมอีกกระป๋องหนึ่ง ใส่ลงไปโลด ตกลงก็คือกะทิหนึ่งกระป๋อง นมหนึ่งกระป๋องจบ อัตราส่วน นี่ใช้กะทิสามกระป๋อง นมสามกระป๋อง อืม อร่อย perfect ใช้ได้ เดี๋ยวเรากวน ให้มันอุ่นสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นเลย เรามาผสม เขาเรียกว่าทำทับทิมใส่ท็อปปิ้งลงไป เขาเรียกท็อปปิ้ง ใส่เครื่อง
Under English Mom หนูทำ English มอยทำไทย Get
ใส่มะพร้าวซอยแบบกระป๋องแบบนี้ ใส่ลงไป เมื่อ กี้แพทใส่ขนุนไปแล้วนะ
Okay, Mom.
เมื่อกี้ใส่ขนุนไปเรียบร้อยแล้ว อย่าขยับกล้องแม่นะ ตั้งไว้อย่างนั้น
แค่อยากทำไม
อืม
ไม่อยากขี้เกียจ
ขนุน มะพร้าวเรียบร้อย
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
แล้วก็ใส่ลำไยกระป๋องลงไป
พีแต่
แฟนตาซีมาก ลำไยกระป๋อง เอาน้ำออกก่อน
จะนอนนะ
นี่เป็นลำไยกระป๋อง ยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่มาเถอะ ไม่ได้โชว์ยี่ห้อนะ ใส่ไปเถอะ เป็นลำไยกระป๋องก็ได้หมด แล้วก็ลิ้นจี่กระป๋องก็ใส่ลงไป เทเอาน้ำออกก่อน เอาน้ำออกให้หมด เพราะเรามีน้ำเชื่อมต่างหากนะ เรามีน้ำเชื่อมต่างหาก ลิ้นจี่กระป๋องก็ใส่ลงไป สุดท้าย
Oh yeah, Mom.
ลูกตาลกระป๋อง
มอยลืมปิดอันนั้น มอยลืมปิด
ลืมอะไร
มอยลืมปิดอันนั้น
ติดอันไหนอะลูก
นั่นน่ะมอยไม่ลึกเลยแล้วมอยบอกว่าอะไร
อ๋อ ไม่ได้ลืมหรอก เดี๋ยวจะเอาของต่อ แล้วก็คน มิกซ์ไปด้วยกัน นี่เครื่องเรา แล้วก็ ทับทิมอยู่ในนี้ ต้องเอาทับทิมออก ทับทิมเราก็เย็นได้ที่
Nine twenty.
เย็นได้เยือกเฮือกห้า จะสองโมงแล้ว เขามาเอา เขามาเอาของสามโมง แพทยังไม่เสร็จเลย จะสองโมงแล้วแพทยังไม่เสร็จเลย เราก็จะเทออก เทออก ใส่ต้องเลือก เลือกเอาน้ำแข็งออก น้ำแข็งยังไม่ละลายดีเลย แข็งยังไม่ออกเลย ขอเอาน้ำแข็งออกก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ทับทิมลงไป ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง น้ำ ใส่ทับทิมลงไปในน้ำเชื่อม
ไปแล้วนะ
เออไปไหนอะลูก
พี่ไปห้องแล้ว
อืม อืม ใส่ทับทิมลงไป
พี่บอกบอกว่าจะไปนอน จะไปตอนไหนอะ ไป swimming เปล่า
ไป
ตอนไหน
แล้วแม่เสร็จเนี่ย แม่ไปอาบน้ำแต่งตัว
จะไป
นี่ ทับทิม ทับทิมกรอบ แพทเอาน้ำแข็งออกก่อน มันมีน้ำแข็งอยู่ในนี้อะ โอเค ใส่ไปหมดเนี่ย เรียบร้อย เรามีน้ำเชื่อมต่างหากนะ แพทเชื่อมน้ำเชื่อมต่างหากมาแล้ว น้ำเชื่อมก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่ น้ำตาลน้ำแล้วก็ผสมไป นี่ทับทิมกรอบแพทก็ เสร็จสมบูรณ์ ขอชิมหน่อยนะ ต้องชิม อืม เข้มข้น เรียบร้อยแล้วทับทิม มันก็จะกินเจอผลไม้มั่งเจออะไรมั่งเนาะ ไม่ใช่ไม่มีแต่ทับทิมอย่างเดียว มีแต่ทับทิมอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อยนะ มันต้องมีนู่นนี่ใส่ลงไป เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปใส่ถาดกัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วทับทิมกรอบเรา